โอ้ยติดเพลง Original Stage มาก แบบ จะเผลอร้องตลอดเลย ต้องหยุดการกระทำของตัวเอง ก่อนที่เราจะเผลอ ร้องเพลง Original Stage ออกมา ทุกคน help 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 เดี๋ยวรอทุกคนมาก่อน Help everyone help help ทุกคนหนูเพียงแค่อยากจะรู้ว่า หนูอยากสับ ทุกคนหนูเพียงแค่ ฉันเพียงแค่อยากจะรู้ ว่า มากันยังอะ มากันหมดแล้วค่ะ มอมแมมเพราะว่าเพิ่งซ้อมเสร็จ อยากจะรู้ว่า ว่า โอเคคนน่าจะมาเยอะแล้ว อยากจะรู้ว่าต้องทำยังไงพรุ่งนี้ทุกคนจะมาหาหนู อยากรู้แค่ว่าโฮปต้องทำยังไงพรุ่งนี้ทุกคนถึงจะ มาหาโฮปกัน หนูแบบว่าไปฝึกมาเพิ่ม skill การพูดมาเพิ่มเลยนะทุกคน เป็นก้าวใหม่ของหนูอยากให้ ใครที่มาได้ก็ มานะคะ มาหน่อย ใครที่มาได้มาเป็นกำลังใจให้หนูหน่อย เป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับหนูเลยค่ะ แล้วก็เห็นทุกคนแบบว่า เริ่มเก็บตังค์ for the next step แล้วไม่สามารถ mention ถึงมันได้ แต่ว่าเก็บตังค์ for the next step of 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 my life แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ น่ารักกับหนูแล้วก็ เตรียมกับอะไรหลายๆอย่างไว้ให้หนู ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ มีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างหงุดหงิดใจแต่จะพยายามไม่พูด ขอกำลังใจในการแข่งสแต็กหน่อยสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ หนูค่อนข้างที่น่าจะใกล้ป่วยแล้ว เพราะว่าทำงานโหมมากๆมากๆมากๆวันนี้ผมไปกี่โมงน่าจะบ่ายๆค่ะ มีเซเว่นปีนี้ต้องมีลีไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะทุกคนให้ความรู้ มาเลยค่ะ อยากดู stage original แล้วแอะแอะแอะใกล้วันที่หนึ่งแล้วทุกคน ตัวอะไรหมดอันนี้น้องเฟรมซื้อให้ตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้ว อืมซ้อมหนักมากทุกคน เก้าโมงถึงห้าทุ่ม ทุกคนว่าพวกหนู เอาแรงมาจากไหน คืออยู่ถึงห้าทุ่มได้คือเก่งมาก คือแบบพวกหนูอยู่กันแบบ แกล้งบ้าไปแล้วสิบรอบ กินเยอะด้วย ตังหมดไวมาก เพราะว่าสั่งของกิน ของกิน ของกินอย่างเดียวเลยอ่ะ หนูป่วยค่ะ อืม ต้องสุ่มได้สิ ขอให้ทุกคนได้มาดูนะคะ มีวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอีกทุกคนต้องมาดูฟูลโชว์นะกำลังใจให้น้องเสมอเลย อุ้ย ไม่เคยเห็นเขาเข้ามาดูเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ คืนนี้เราหมดต้องรีบนอนค่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าว้ากรีดไม่ได้หัวเขา โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะขอบคุณค่ะที่พี่และคนเก่งหาเจอด้วยค่ะ I love you, mommy. I love you, mommy. I love you, mommy. ขอบคุณครับอืมช่วงนี้แบบว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะ แต่ว่า แต่ว่า รู้สึกว่าโตขึ้นมาในหลายระดับมากๆแล้ว เดี๋ยวนี้แบบว่า ถ้าโดนเรื่องอะไรเราก็จะไม่ได้แบบว่า ไปคิดมากขนาดนั้นแล้ว แบบมีคนส่งมาให้ไปอ่านอะไรเงี้ย หนูก็แบบรู้สึกว่าเป็นคนแข็งแกร่งขึ้นเยอะมากๆ อืม อาชิกิด้วยนะคะ ว้าย ว้าย มันจะมีไหม เขาบอกยัง มีไหมอ่ะ ดูเธอเย็นมาก เย็นมาก เย็นจริงครับ โตแล้วนี่ โตแล้ว เอาจริงๆ แค่รู้สึกว่า มีใครเกิดมาแล้วไม่โดนด่าบ้าง อะ ใครเกิดมาแล้วแบบไม่เคยโดนด่า ไม่เคยโดนนินทา ไม่เคยโดนพูดถึง ไม่เคยแบบโดนคนไม่ชอบ หรือว่าแบบอะไรอย่างงี้บ้างอะ คนนั้นเกิดมาน่าจะมีบุญมากเลยนะ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนมีบุญขนาดนั้นนะ เข้าใจฟีลปะ <laughs> หมายถึงว่าแบบ โอ๊ยนั่งดีกว่า เวียนหัว คือแค่รู้สึกว่า แค่รู้สึกว่าทุกคนเกิดมา ก็ต้องโดนใครสักคนด่าหรือใครสักคนแบบว่าไม่ชอบหรือใครสักคนแบบว่าติอยู่แล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมของโลก อืม มีไหมอะคนที่เกิดมาแล้วแบบไม่มีใครเคยด่าคนนี้เลย ไม่มีใครเคยแบบมาพูดไม่ดีด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย คนนั้นน่าจะมีบุญมากๆ น่าจะแบบทำบุญมาแล้วสิบล้านชาติอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเราไม่ใช่คนนั้นไง ซึ่งเราก็เข้าใจ สุดท้ายแล้วแบบว่า มีรักก็ต้องมีเกลียดอ่ะ อืม คนรักเราเยอะขนาดนี้ก็ ก็ต้องมีคนเกลียดเราขนาดนี้เหมือนกันนั่นแหละ มันก็คือเป็นเรื่องปกติอะ บางคนแบบแค่เห็นหน้าครั้งแรกก็เกลียดเราก็ได้อะไรเงี้ย โดยที่แบบมันไม่ต้องไปพยายามหาเหตุผลนะ บางทีแบบไม่ต้องไปพยายามพิสูจน์อะไรเพื่อให้คนนั้นแบบเชื่อในตัวเราขนาดนั้นก็ได้ <laughs> อย่างแบบหนูเป็นหนูในแบบนี้ หนูไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นแบบใคร เข้าใจปะ อืม แล้วก็เลิกได้เลิกนะคะ บอกว่าเป็นกัปตันวงแล้วต้องเป็นกลางเนี่ย แบบต้องไม่สนิทกับใครเนี่ย ให้หนูมีเพื่อนบ้าง ขอร้อง <laughs> คือเป็นกลางไม่เป็นกลางอ่ะ ให้มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเวลาทำงานนะคะ ในส่วนของชีวิตหนูเนี่ย ขอเถอะค่ะ ให้หนูมีเพื่อนบ้าง เจอชีวิตนี้จะไม่ให้หนูมีเพื่อนเลยมั้ง ชีวิตนี้หนูต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่คนเดียว ไม่ต้องมีเพื่อน มีเพื่อนแค่คบเพื่อนแค่ผิวเผินมั้ง อืม นี่ทุกวันนี้อยู่คนเดียวนั่งดูซีรีส์เหงาจะเป็นจะตายแล้วค่ะ ขอให้ได้มีเพื่อนได้เมาท์มอยตามภาษาผู้หญิงหน่อย <laughs> คืองง คืองงมาก งงแบบ what เป็นกลางเดี๋ยวรอพี่ทำงานเดี๋ยวพี่เป็นกลางให้ แต่ว่านี่พี่ก็ อุ๊ย ท้องร้อง <laughs> เขินอะ นี่ก็คือหนูก็ หนูเลือกได้เหรอ ไม่ถึง ไม่ถึงหนูเลือกได้เหรอ งงชอบ <laughs> อะไรออกมาไม่อันนี้ไม่ได้ด่าหรือไม่ได้อะไรแค่แบบพูดในฐานะมนุษย์คนนึงอะทุกคนอาชีวิตนี้คือถ้าทุกคนแบบว่าเป็นกลางกันหมดอะโลกใบนี้คงไม่สนุกหรอกมั้งคะอืมมันไม่มีมันไม่มีคำว่าเป็นกลางในสมการในทั้งนั้นหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณรักคนเนี่ยคนพวกเนี้ยเท่ากันทั้งหมดอะมันไม่มีอยู่จริงมันก็ต้องมีบ้างแหละที่รักมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราขอมีเพื่อนบ้างไม่มีเพื่อนอยู่ไม่ได้จริงๆ <laughs> เลิกบอกให้เป็นกลางเลิกบอกให้เลิกสนิทกับทุกคนเพราะว่าแค่นี้เพื่อนก็น้อยอยู่แล้วขอให้เหลือเพื่อนไว้อยู่บ้าง <laughs> แล้วก็อย่าคิดนะคะทุกคนว่าแบบว่าคนไม่สนิทกันอะ Be yourself but be your your best self ค่ะทุกคนมี bias อย่างทุกคนยังแบบว่าไม่ได้ชอบพวกเราทุกคนเท่ากันเลยทุกคนยังมีเมนเลยอืมเข้าใจว่าแบบว่าต่างคนก็ต่างมีเมนของตัวเองต่างคนก็ต่างรักคนของตัวเองแต่แบบก็รักในพื้นที่ของพี่ไม่ต้องมาบอกหนู <laughs> ไม่ต้องมาบังคับหนูนี่ชีวิตหนูเหมือนกันหนูก็ไม่ได้ไปบังคับพี่พี่มาชอบหนูนะเข้าใจเป้าเริ่มเป็นการบ่นละอืมใจกลางความรู้สึกหนูมีแต่พี่นะอืมนั่นแหละค่ะก็เป็นการเล่ากันเล่าสู่กันฟังไม่ได้แบบว่าใส่อารมณ์อะไรขนาดนั้นแค่พูดให้มันดูมีอรรถรสถ้าใครแบบว่าคิดว่าหนูแบบกำลังด่าอะไรหรือเปล่าไม่ค่ะสำเนียงมันอาจจะทำให้มันดูมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นเวลาเราเล่าเรื่องอะไรเราจะต้องทำให้มันดูมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นก็เท่านั้นใช่แล้วก็แบบต่างคนต่างคนต่างอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจะให้มานั่งรอกันมันก็ไม่ไม่ถูกต้องอืมไม่ให้ <laughs> น้ามันให้ถ้าชอบทุกคนแสดงว่าเราเป็นกลางสินะใช่ไม่พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะเขาไม่ได้เก็บมาคิดแต่แค่อ่านแล้วตลกดีอ่านแล้วตลกดีอ่านแล้วมันแบบไหนพี่ลองเป็นกลางให้หนูดูหน่อยว่าพี่จะทำยังไงถ้าพี่มาเป็นกัปตัน บี เอ็น เค เนี่ยพี่จะทำเป็นกลางยังไงหนูจะรอดูว่าพี่ถ้าพี่ไม่เดี๋ยวหนูจะรอดูเลย ว่าพี่ลองไม่สนิทกับใครสักคนดู พี่อยู่ได้ไหม อ่ะพี่อาจจะอยู่ได้แต่หนูอยู่ไม่ได้ <laughs> หนูไม่สนิทกับใครหนูอยู่ไม่ได้ มันต้องมีการ talk มันต้องมีการสนทนาจริงๆไปทริปนี้ สนิทกับทุกคนมากยิ่งขึ้นมากๆๆๆๆๆค่ะแม้กระทั่งน้องแอลเอง อืม หนูถ่ายรูป ให้ทุกคนแล้วก็แบบถ่ายรูปให้น้องแอลน่าจะแบบหลายหลายรูปมากๆ เป็นพันๆรูปค่ะ ถามน้องแอลได้เลย อืม แต่ก็ฝากไว้ด้วยทุกคน บางที แบบการสื่อสารมันอาจจะผิดพลาดไปในหลายๆทางอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจในในทุกๆอย่างไม่ตรงกัน ซึ่งมันถูกต้อง มันคือ มันคือโลกเรา มันคือสัจธรรมของมนุษย์อยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่ หนึ่งพันล้านคนจะเข้าใจในตัวเรา เข้าใจปะ เมมโทรศัพท์เต็มยัง ทุกคนเชื่อไหมว่าหนูไปใน ไปเมม เมมในโทรศัพท์หนูไปด้วยรูปศูนย์นะ กลับมารูปแตะหมื่น เพราะว่าถ่ายให้นี่นี่ ถ่ายให้แพนเค้ก ถ่ายให้แอล มีรูปตัวเอง ตลก เฮ้ย ผิดพลาดก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติของ บี เอ็น เค เป็นเรื่องปกติของทุกคนบนโลกใบนี้ ทุกคนเกิดมาผิดพลาดได้ อะ อยากรู้เหมือนกันจะมีใครสักคนบนโลกเกิดมาแล้วไม่เคยผิดพลาดปะ ทุกคนมันก็ต่างมีเรื่องผิดพลาดในเวของตัวเองอะ มันคือ มันคือการผิดพลาดเพื่อได้เติบโตขึ้นอะ มันคือบทเรียนชีวิตอะ ถ้าเกิดมาแบบ ถ้าเกิดมาประสบความสำเร็จทุกอย่างได้ทุกอย่างที่อยากได้แล้วไงอะ สนุกเหรอ แล้ววันหนึ่งแบบถ้าต้องมาตกมาตายขึ้นมา ถ้าวันหนึ่งตกมาตายขึ้นมามัน มันคือแบบ either เป็นโรคซึมเศร้าหรือแบบมันรับไม่ไหวได้เลยนะ แปดหมื่นเหรอพี่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ใช่ มันก็คือ สนิทกับนีนี่มากขึ้นไหมคะ สนิทมากขึ้นดิ เพราะว่าแบบเหมือน เหมือนแบบยิ่งได้อยู่ด้วยกันมันยิ่งแบบได้คุยกัน ยิ่งความเก่งความอะไรเงี้ยน้อยลง อย่างหนูอะเอาจริงพูดตามตรงว่า ว่าแบบหนูอะไม่ได้สนิทกับน้องแอลนะ แต่พอได้ไป แต่แบบเราอะทำงานด้วยกันมาโดยตลอด แล้วเราอะก็มองเห็นความน่ารักของน้องแอลมาโดยตลอด เข้าใจ feel ปะ แต่เรา ด้วยความที่ เราไม่ได้เป็นคน type เดียวกันอะหมายถึงว่า เราไม่รู้ว่าจะคุยกับน้องยังไง แล้วน้องก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับเรายังไง ด้วยความที่มันก็มีเส้นอยู่ตรงกลางระหว่าง Gen สาม Gen สี่ด้วยอะเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย เออ แต่พอแบบไปด้วยกันแล้วมันคืออะไรที่มันแบบปลดล็อกมากๆอะ มันคือเรื่องสนุกสำหรับหนูในการรู้จักคนใหม่ๆ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากยึดติดกับการที่ รู้จักกับแค่ไม่กี่คนอะหนูชอบรู้จักกับหลายๆคน คุยกับใครก็ได้อะไรแบบนี้ เข้าใจไหมทุกคนแต่ไปกับน้องแล้วแบบว่าก็รู้จักน้องมากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็น้องก็มีอะไรที่ชอบเหมือนหนูก็เยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากน้องเป็นคนแบบไม่คิดมากเป็นคนนอบน้อมมากอืม ก็เลยแบบงง โอเคแบบโอเคก็อาจจะเข้าใจได้แต่ก็ โอเคก็งงนิดนึง ใช่เราคงโลกใบนี้เราคงไม่ได้สนิทกับทุกคนหรอกค่ะแต่เราสามารถสนิทกับเขามากยิ่งขึ้นได้จากการไปเที่ยวด้วยกันจากการ ไปทำอะไรด้วยกันเข้าใจไหมทุกคน <laughs> นี่คือนี่คือครั้งแรกที่เราได้แบบไปต่างประเทศด้วยกันมันก็ อย่างยูนิตหน้ายักษ์หนูก็พูดจริงๆเลยว่าหนูตอนที่หนูไปหนูก็ไม่ได้สนิทกับใคร แต่หนูได้ไปหนูก็ไป enjoy the moment ที่อยู่ตรงนั้น เข้าใจไหม แบบ หลายครั้งมากที่หนูก็ไปช้อปปิ้งคนเดียว เพราะว่าหนูอยากไปที่ที่หนูอยากไปโดยที่หนูไม่ต้องไปละลานใครหรือไม่ต้องไปให้เขามารอหรือไม่ต้องให้แบบไม่ต้องมารอใครหนูอยากไปก็คือจบ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า อย่างนี้เมียพอกำลังแล้ว <laughs> อันนี้จริงอันนี้จริงมากเพราะว่าทุกคนเชื่อไหมว่าหนูอะเดินกันอยู่ในดองกี้อะแล้วหนูก็เห็นแอลอะซื้อเร็วมากเลยนะแล้วหนูก็แบบเฮ้ยแอลซื้อเร็วจังวะตะกร้าแบบ เร็วจังวะหนูก็นึกว่าแอลไปจ่ายตังค์แล้วเพราะว่าหนูอะเป็นคนซื้อช้า เวลาไปเดินซื้อเราก็แยกกันเดินซื้อหนูก็ซื้อช้าหนูก็ค่อยๆหยิบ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 จนแบบมันผ่านมาสองชั่วโมงแล้วอะแอลก็ยังอยู่หนูก็แบบนึกว่าแอลแบบเสร็จแล้วแบบไปรอแล้วอะไรอย่างเงี้ย แอลยังไม่เสร็จทุกคนก็เลยแบบมารู้ที่หลังตอนที่แอลเอากระเป๋ากลับมาประเทศไทยแล้วว่า แอลซื้อของฝากเพื่อนเยอะมาก อืมนั่นแหละก็ก็แค่รู้สึกว่า เออทุกอย่างมันคือการเรียนรู้เนาะ <laughs> ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้อะเนาะมันไม่ใช่ว่าจะจับมาเราสนิทกันเลยเนาะมันก็ต้องแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออรอบนี้หนูไปเงียบๆทุกคนหนูไม่ได้ทักหาใครเลยเพราะว่ากลัวเสียตังค์เยอะ เพราะหนูเป็นประเภทที่ว่าใครฝากซื้อของหนูจะไม่ค่อยเก็บตังค์ หมายถึงว่าไม่ค่อยเก็บตังค์คนนั้นฝากซื้ออะไรก็แบบพอถึงประเทศไทยแล้วเราก็ให้เขาเราก็แบบเออไปเถอะ ขี้เกียจมานั่งคิดว่าเท่าไหร่อ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เราตังค์หมดเราก็ขอไปเงียบๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เราไม่มีตังค์เราขอไปเงียบๆนะ ใช่แอลรับหิ้ว รับหิ้วไม่เท่าไหร่แอลซื้อของฝากคนอื่นเยอะมาก มาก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  เราเขาจะเปย์เพื่อนแบบนี้ไม่ได้ คือหนูเป็นคนขี้เกียจทวงตังค์ที่สุดในโลก เป็นคนที่แบบว่า ถ้าคนมายืมตังค์อะหนูจะเป็นคนไม่กล้า ไม่กล้าให้ทวงอะไรเงี้ย อืม แต่แบบว่า ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ น้องแอลก็ทักมาขอโทษหนู หนูก็ถามว่าขอโทษทำไม ขอโทษพี่ทำไม ไม่ต้องขอโทษพี่เลย อืม กินอยู่อย่างประหยัดต้องมาแล้วค่ะ จริง มันก็ไม่ไม่ดีหรอกทุกคน หมายถึงว่าการที่เราเป็นคนขี้เกรงใจมากๆ อย่างหนูอะ เอิ่ม personal type เขาเรียกว่า personal type ปะ ของตัวเองอะหนูเป็นคนเป็นสีเหลืองเยอะ เยอะมากๆ เป็นเหลืองเขียว ซึ่งหนูเป็นเหลืองเยอะมากๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกรงใจ ค่อนข้างแคร์ความรู้สึกคนอื่น ค่อนข้างกลัว ค่อนข้างใช้ใจในการทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย แม้กระทั่งทำงานหนูก็ค่อนข้างใช้ใจในการทำงานแบบ ถ้าถ้าเราให้ใจกับการทำงานไปแล้วบางทีแบบว่า เราโดนอะไรที่มันกระทบจิตใจเราขึ้นมา เราก็จะเสียใจมากๆอะไรเงี้ย เราก็เลยเป็นคนแบบ อืม yeah อืม ราคาเช่าคือค่าแอร์ที่ห้อง จริงค่ะ ทั้งหมดทั้งทริปเนี่ย คือหนูเป็นคนขี้เกรงใจมากๆ หรือแม้กระทั่งเวลาคนชมหนูอะ หนูจะไม่ค่อยตอบรับด้วยการขอบคุณ หนูจะเป็นการแบบว่า ไม่ไม่ไม่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ขอค่าทุกช็อตหน่อยครับ อย่าขอกันเลย อย่ามาขอตังค์กันเลย น้องเป็นรอยแกะสิว ใช่ แต่ว่าเคยแบบ จริงๆหนูดีขึ้นมากๆค่ะ แต่ก่อนหนูเป็นคนขี้เกรงใจคนอื่นมากกว่านี้ มากกว่านี้มากๆ จนแบบติดเป็นนิสัยว่าแบบ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเอง จนกลายว่ามันลำบากตัวเองอะไรเงี้ย นั่นแหละ หนูเป็นคนค่อนข้างแบบ ดูเหมือนเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลย แปลกเนาะ อืม อ๋อ อยากพูดถึงหนึ่งเรื่องก็คือ ดีใจมากๆ คือหนูอะขากลับใช่ไหมคะ ก็นั่งสายการบินสายการบินนึง กลับมาจากฟุกุโอกะมาที่กรุงเทพ ซึ่งระหว่างที่กลับอะค่ะ ก็ขึ้นเครื่องไปใช่ไหมคะ แล้วก็เจอพี่แอร์ท่านหนึ่ง เขาก็พูด เขาก็แบบตอนที่กำลังตรวจตั๋ว ตอนที่ขึ้นไปบนเครื่องแล้ว เขากำลังจะดูเลขที่นั่งที่นั่งใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้บอกว่าไปนั่งตรงไหนอะไรเงี้ย พอหนูก็ยื่นใบให้เขาอะไรเงี้ย แล้วหนูก็กำลังจะเดินผ่านเขาไป เขาก็หันมาแตะตัวหนู แล้วก็พูดว่า น้องฮูปใช่ไหมคะ เป็นพี่ผู้หญิงที่ที่ค่อนข้างโตแล้วนะคะ แบบน้องฮูปใช่ไหมคะ แล้วหนูก็แบบว่า ใช่ค่ะ แล้วพี่เขาก็แบบว่า เฮ้ย พี่แบบว่าเป็นแฟนคลับพี่เชิญนะ หนูก็แบบ โอ้ย จริงเหรอคะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวไปบอกพี่เชิญให้นะคะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่ ไปนั่งที่เสร็จแล้วหนูอะก็หลับตลอดทั้งทางเลย ทีนี้พี่เขาก็แบบว่า พี่เขาก็แบบว่าเดินมาหาหนู ค่อยถามว่าแบบว่า เออ โอเคไหม อะไรอย่างงี้ แล้วเขาก็แบบว่าเดินมาถามหนูว่าแบบว่า เดินมาถามหนูว่า เอ้ย เดินมาพูดกับหนูว่า พี่แบบแค่อยากมาบอกว่าน้องฮูปอะเป็นกัปตันในแบบของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะ แบบพี่เป็นกำลังใจให้อยู่ แล้วหนูก็แบบ พี่เขาบอกไม่ต้องพยายามเป็นแบบใครเลย หนูเป็นแบบ หนูเป็นกัปตันในแบบของหนูแบบดีมากๆอยู่แล้วนะ หนูก็แบบ ขอบคุณมากๆที่ที่รู้จักกัน แล้วก็ขอบคุณที่เติมพลังให้กันด้วยในระหว่างกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม <laughs> ก็ดีใจมากๆ อืม ก็เสียดายมากทุกคน หนูถ่ายฟิล์มมาใช่ไหม แต่ว่าหนูอะกล้องหนูมันพัง หนูก็เลยไม่ได้เอากล้องตัวเองไป กล้องฟิล์มที่แบบซื้อตามลิซ่ามามันพังทุกคน ก็เลยไม่ได้เอาไป แล้วไปซื้อกล้องที่นู่นนะ ก็เสียตังค์ไปเยอะอยู่นะ เพราะว่าหนูว่ามันแพงกว่าที่ไทยอะ ถ้าคิดราคาทุกอย่างมาหมดแล้วอะไรเงี้ย แล้วถ่ายออกมาคือมันไม่สวยเลยอะ มันมืดมากทุกคน ขนาดเปิดแฟลชแล้วอะ อยากไปแก้ตัวมาก ฟังแล้วปลื้มใจ เห็นแล้ว จริงๆอะหนูอยากไปโอซาก้าค่ะ อยากนั่งรถไฟไปโอซาก้า แต่ค่าตั๋วค่าตั๋วรถไฟไปกลับแล้วมันไม่ค่อยคุ้มก็เลยแบบ อืม นี่คือแฟนคลับที่คนแคร์มันก็ไปไปเถอะ เอาจริงๆแบบว่าไม่ค่อยมอง ไม่ค่อยเอาคำ เนกาทีฟเข้าหาตัวแล้วค่ะ มองเป็นเรื่องตลกมากกว่า ยกเว้นแต่อันที่มันควรปรับจริงๆ สมมติว่าไหนมันควรที่จะปรับจริงๆ ก็จะเป็นอะไรที่เราเอามาปรับแก้นะคะ แต่ว่าในที่มันเป็นเรื่องแบบไม่ไม่ make sense อะ เราก็จะมองเป็นเรื่องตลก ว่าแบบเออ ตลกดีเนาะ เขาคิดอะไรแบบนี้ได้เนี่ย อืม ได้ไหมนะคะ เพราะอยากไว้ ช่วงนี้มีอะไรอัปเดตอีก เหมือนจะมีหลายเรื่องที่จะเล่าแต่ลืมเล่า อืม ว่า is Osaka หึ จะไปกันเหรอทุกคน ติดเนื้อเพลงเพลงนี้มาก ทุกคนเพลงมันติดหูมาก คืออยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วว่าเพลงมันติดหูมาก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  ช่วยด้วยทุกคนมันติดหูมาก มันแบบเผลอๆเดี๋ยวมันต้องร้องออกมาแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ spoil ไป spoil ทูช็อตชุดพร้อมแล้วน่ะ นั่นนะ ซื้อแหละ เก่งมาก หนูก็ทยอยซื้อมาแล้วเหมือนกันค่ะ ลองมาเลยค่ะ คือมันติดมาก จะมีพูดออกมา ฝากด้วยนะคะทุกคน ฝากจริงๆ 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 อยากกรีดมันออกมาเหมือนกันนะ ตอนเนี้ย โอเคทุกคนไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวอยากไปดูซีรีส์แล้ว ตอนนี้ติดเรื่อง A World of Marriage Couple ไม่รู้ว่าพูดชื่อถูกไหม ติดมาค่ะ แล้วก็ Family by Chance เนี่ย หงุดหงิดมาก เมื่อไหร่จะวันพุธ อุ๊ย วันนี้วันอะไรอ่ะ เออวันนี้จะ ทุกคนหนูอยากดูตอนจบแล้วอะหนูเครียดมาก หนูแบบ กรอบแกรบไหม ยิ่งกว่ากรอบแกรบอีกทุกคน ไม่รู้วันนี้มีใครบอกไปหรือยังอะไม่รู้ว่าพี่เชอร์พูดไปหรือยัง เหมือนครูเอะจะพูดไปแล้วหรือเปล่าเรื่องเพลงว่า มันมีเอาเพลงอื่นมาทำหมายถึงว่าเพลงที่มีอยู่แล้วเอามา ทำใหม่ด้วย มีคนพูดไปแล้วปะ ใช่ มีคนพูดไปแล้วว่าเพลงออลีเรียบเรียงใหม่ซึ่ง ท่าเต้นแบบ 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 เลิศ หมายถึง มันมีมันมีอันที่แบบท่าเต้นแบบเลิศ theme song ดูเท่ เท่ปนเซ็กซี่ค่ะ เต้นตามได้ไหมคะ ลองเต้นตามดู นั่นแหละค่ะ ฝากไว้แค่นี้ จะไปดูซีรีส์แล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า แล้วก็คืนนี้เราจะนอนไม่ดึกมาก <laughs> พูดเราเริ่มติด energy บ๊ายบายค่ะ ก่อนที่จะหลุดมากกว่านี้ อยากเป็นแม่เสือสาวบ้าง กามูบอนเฮกามู ตับปตา กามู บ๊ายบายทุกคน ขอขออยู่พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ ชุดน่ารักมาก เป็นชุดที่ตั้งใจเลือกมากๆ พรุ่งนี้จ้างช่างแต่งหน้าด้วยนะ มาหากันหน่อยนะ ไปแล้ว บาย ขอบคุณสำหรับน้องยิงนะคะ Good night everyone เจอกัน ต้องอาจจะทำหน้าอันนั้นได้ปะ <laughs> บ๊ายบาย